ส่วนที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ค่ะก็มีสสแล้วก็แกนนำเข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงทีเดียวเนื่องจากเป็นการหาข้อสรุปเกี่ยวกับประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็ที่มาของสสนะคะที่รัฐบาลจะนำร่างเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมร่วมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้แต่ว่าแกนนำพรรคบางส่วนอย่างเช่นคุณชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคคุณบัญญัติบรรทัดฐานคุณพิเชษฐ์พันวิชาติกุลก็มีจุดยืนคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดการซื้อเสียงมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เขตพื้นที่ลดลงรวมทั้งจะเป็นการจุดชนวนความขัดแย้งครั้งใหม่นะคะเพราะว่าทั้งกลุ่มเสื้อแดงและเสื้อเหลืองต่างก็คัดค้านซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีกลุ่มพันธมิตรนะคะมาชุมนุมคัดค้านที่หน้ารัฐสภาด้วยนะคะขณะที่นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคค่ะนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะเลขาธิการพรรคต่างก็ยืนยันที่จะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญนะคะเพราะว่าเป็นข้อเสนอของคณะกรรมการปฏิรูปแก้ไขรัฐธรรมนูญถึงสองครั้งแล้วก็รัฐบาลชุดนี้เป็นผู้เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการซึ่งเป็นหนึ่งในแผนปรองดองด้วยนะคะคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยบอกก่อนการประชุมว่าสมาชิกพรรคจะมีมติเป็นไปในทิศทางเดียวกันจะไม่มีการฟรีโหวตและรัฐบาลก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบหากโหวตการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ผ่านสภาเพราะเป็นเอกสิทธิ์ในการใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่สนับสนุนร่างฉบับคปพรนะคะและในที่ประชุมวิปรัฐบาลนะคะก็มีมติไม่รับร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับคปพรนายวิทยาแก้วพระใดประธานวิปแถลงว่าที่ประชุมเห็นตรงกันว่าเนื้อหาของร่างเป็นการแก้รัฐธรรมนูญเกือบทั้งฉบับโดยเฉพาะการนิรโทษกรรมเป็นประเด็นที่ก่อให้เกิดปัญหาซึ่งอาจทำให้พรรคเพื่อไทยที่สนับสนุนร่างอาจ walk out ออกจากห้องประชุมค่ะคุณวิทยาบอกว่าต้องสำรวจองค์ประชุมว่าสามารถดำเนินการต่อได้หรือไม่ซึ่งสอดคล้องกับมติของพรรคชาติไทยพัฒนาที่ให้สมาชิกพรรคหนุนร่างสามฉบับยกเว้นร่างคปพรโดยกำหนดระยะเวลาอภิปรายสองวันค่ะก็คือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนตั้งแต่ สิบโมงถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วก็ลงมติ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกรัฐมนตรีเลื่อนไปประชุมในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่รัฐสภาค่ะ ล่าสุดนะคะมีรายงานจากพรรคประชาธิปัตย์ว่าพรรคมีมติเห็นด้วยกับรัฐบาลนะคะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญสองประเด็นก็คือมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วก็ระบบการเลือกตั้งค่ะ